แบงก์ชาติควรลงดอกเบี้ยครั้งที่ 2 ติดต่อกันหรือไม่ควรหรือไม่ควรนะครับที่นี้กลับมาถึงตรงนี้ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนั้นได้มีมติทีนี้เสียงไม่แตก ครั้งที่แล้วเนี่ยเสียงแตก นะมีหนึ่งเสียงงัดว่าไม่ให้ลง 0.5 แต่ครั้งนี้ อยู่ในแถวเรียบร้อยไม่แตกเลยเอกฉันท์ลงดอกเบี้ย 0.25% ครับทำให้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยนะครับลงมาแตะต่ำสุดก็คือ 4.5% สูงสุดก็คือ 4.75% นะครับอันที่น่าสนใจก็คือว่านี่เป็นการลงดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครั้งที่ 2 ติดต่อกันนับจาก 19 กันยายนแล้วก็มาถึงนี่ก็คือ 8 พฤศจิกายนนับตามเวลาไทยนะฮะ แบงก์ชาติอเมริกา ไม่เคยลงดอกเบี้ยติดต่อกันถึง 2 ครั้งในรอบกว่า 4 ปีที่ผ่านมาเลยตอนนี้เกิดขึ้นจนได้และเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร่วมคุยกับบัญชาโดยเวียดเจ็ตไทยแลนด์แคร์ทุกคนบนทุก flight แบงก์ชาติควรลงดอกเบี้ยครั้งที่ 2 ติดต่อกันหรือไม่ควรหรือไม่ควรนะครับที่นี้กลับมาถึงตรงนี้ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนั้นได้มีมติทีนี้เสียงไม่แตก ครั้งที่แล้วเนี่ยเสียงแตก นะมีหนึ่งเสียงงัดว่าไม่ให้ลง 0.5 แต่ครั้งนี้ อยู่ในแถวเรียบร้อยไม่แตกเลยเอกฉันท์ลงดอกเบี้ย 0.25% ครับทำให้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยนะครับลงมาแตะต่ำสุดก็คือ 4.5% สูงสุดก็คือ 4.75% นะครับอันที่น่าสนใจก็คือว่านี่เป็นการลงดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครั้งที่ 2 ติดต่อกันนับจาก 19 กันยายนแล้วก็มาถึงนี่ก็คือ 8 พฤศจิกายนนับตามเวลาไทยนะฮะ แบงก์ชาติอเมริกา ไม่เคยลงดอกเบี้ยติดต่อกันถึง 2 ครั้งในรอบกว่า 4 ปีที่ผ่านมาเลยตอนนี้เกิดขึ้นจนได้และเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนั้นหลุดลงจากที่เคยแพงที่สุดในรอบ 23 ปีลงมาแล้วนะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่เขาลงดอกเบี้ยไปเมื่อคืนแล้วก็เสียงเอกฉันท์เนี่ยนะครับเขาก็พูดถึงเหตุผลเหมือนกันนะครับว่าคือตอนนี้เขามองนะครับว่าไอการที่จะลงช้าลงเร็วเนี่ยนะฮะเขาจะต้องควบคุมว่าเดี๋ยวมันเกิดจะอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือมันจะมีความเสี่ยงเกิดขึ้นหรือเปล่าเช่นลงดอกเบี้ยเร็วเกินไปกับภาวะที่เงินเฟ้อเข้าเป้าเร็วไปด้วยหรือไม่ในขณะเดียวกันลงดอกเบี้ยช้าแต่ว่าการจ้างงานเป็นยังไงคนว่างงานเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่สิ่งนี้แหละครับแบงก์ชาติอเมริกาเขาก็ออกมาแถลงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งด้วยนะครับที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าที่นี่แมตช์สุดท้ายในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐส่งท้ายปลายปีนี้นะครับ 17-18 ธันวาคม เนี่ยนะฮะแมตช์ต่อไปนี่นะครับหลังจากเมื่อคืนทุกคนดูกันแล้วว่าตอนนี้ดอกเบี้ยอเมริกาลงแล้ว 0.75% 2 รอบติดแล้วนะครับก็มีความเป็นไปได้ว่าในการประชุมแมตช์สุดท้ายน่าจะลงอีกสลึงหนึ่งคือ 0.25% และตรงนั้นเกิดขึ้นจริงนะครับเท่ากับว่าปีนี้เป็นยังไงฮะดอกเบี้ยอเมริกาลง 1% เนื้อๆเลยนะครับและจะเป็นการลงแบบแฮตทริก3รอบติดต่อกันด้วยถ้าสมมติธันวาคมลงอีกนะฮะทีนี้สิ่งที่เขามองกันต่อไปนะครับว่าการที่ตัดสินใจในครั้งนี้ลงดอกเบี้ยและจะส่งซิกไปต่อในครั้งหน้าเนี่ยนะครับ บังเอิญจริงๆฮะว่า jerome powell ซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐนั้นไม่ได้พูดในประโยคที่ชัดกว่าครั้งก่อน ครั้งก่อนไปถึงครั้งไหนใช่ไหมฮะคือครั้งที่เขาลง 19 กันยาไงฮะที่เขาลง 0.5% ปั๊บเขาส่งซิกชัดเจนเลยครับว่ารอบนี้เขาลงแน่แล้วเขาก็ลงจริงแต่เมื่อคืนที่เขาแถลงกันปั๊บเนี่ยมันไม่มีประโยคที่จะยืนยันได้ชัดเจนนะครับว่าธันวาจะลงจริงเหมือนอย่างที่ลงในคืนที่ผ่านมาหรือไม่อันนี้ก็เลยกลายเป็นคำถามเหมือนกันนะครับว่าแสดงว่าแบงก์ชาติอเมริกาเขาพะวงอะไรหรือเปล่าเขากลับมาพะวงอะไรอีกหรือเปล่าจำได้ไหมเมื่อวานที่ผมทำคลิปอะไร คลิปที่โดนัลด์ ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งและ absolute power สิ่งหนึ่งคืออะไรทราบไหมฮะ โดนัลด์ ทรัมป์เคยพูดชัดนะฮะว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปเขาไม่ต่ออายุ jerome powell นะฮะ ทั้งที่ jerome powell เนี่ยเป็นคนที่เขาตั้งมากับมือในตอนที่โดนัลด์ ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐในเทอมที่1แล้วปรากฏว่าไอ้ความคิดวิธีคิดมาเริ่มแตกหักกันก็ตอนที่ว่าโอ้โห ทำไมขึ้นดอกเบี้ยซะสูงลิบแล้วไม่ลงเลยนั่นแหละครับดังนั้นแล้วโดนัลด์ ทรัมป์หาเสียงก่อนที่เขาจะได้รับเลือกตั้งเป็นว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐว่าถ้าเขาได้เป็นเขาไปต่ออายุให้ jerome powell แน่ดังนั้นสิ่งนี้แหละครับจึงกลายเป็นเรื่องที่น่าติดตามกันครับว่าในปี 2025 นี้นะครับซึ่งเราต้องไปดูกันอีกทีนะครับว่า jerome powell จะถึงวาระลงเมื่อไหร่และถ้าไม่ต่อแล้วใครจะมานะครับและไอ้มุมมองที่บอกว่าปีหน้าต้องลงดอกเบี้ยอีก 1% นั้นจะไปต่อกันหรือเปล่าดังนั้นถ้าจะมองตรงนี้นี่นะครับก็เชื่อว่าจริงๆการทำงานของธนาคารกลางทั่วโลกเขาก็บอกว่าเขาอิสระถูกไหมฮะแล้วก็ไม่มีการเมืองแทรกแซงอะไรประมาณนั้นดังนั้นต้องดูจับตาดูเรื่องนี้ให้ดีๆครับว่างวดต่อไป 17-18 ธันวาคมนั้นจะลงอีกสลึงหนึ่งไหม แรงต้านทางการเมืองจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแรงกดดันที่จะส่งมาถึงธนาคารกลางสหรัฐซึ่งเป็นธนาคารกลางที่ทรงอิทธิพลและใหญ่ที่สุดและมีพลังมากที่สุดในโลกนั้นจะยังยืนหยัดในแนวคิดเดิมหรือไม่ว่ายังไงต้องลงดอกเบี้ยต่อเพราะเงินเฟ้อกำลังเข้าเป้านะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้สถิติเกิดขึ้นจริงๆนะครับในคืนที่ผ่านมาถึงได้ถามท่านผู้ชมนะครับว่าเนี่ย แบงก์ชาติอเมริกาเขาก็ลงดอกเบี้ย2รอบแล้วนะเมื่อวานนี้ก็แบงก์ชาติอังกฤษก็ลงดอกเบี้ยครั้งที่3ด้วยนะฮะตามติดด้วยแบงก์ชาติฮ่องกงเช้านี้เดี๋ยวจะลงดอกเบี้ยตามอเมริกาเพราะว่าเขาใช้นโยบายในการผูกติดค่าเงินดอลลาร์ฮ่องกงกับดอลลาร์ของอเมริกาก็จะลงดอกเบี้ยเป็นครั้งที่2ติดต่อกันของแบงก์ชาติฮ่องกงด้วยนะครับถึงถามท่านผู้ชมครับว่าตกลงแบงก์ชาติบ้านเราจะควรหรือไม่ควรจะลงดอกเบี้ยครั้งที่2ติดต่อกันส่งมาเลยนะครับ